สวัสดีครับ มาพบพ้อกับกชวรรณฟาร์ม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเหมือนเดิมนะครับผม ที่ห่างหายไปนานอยู่นี่บ่แม่นหยังเดะครับ ชุดหมูรุ่นที่สี่นี่ครับ เอายากยากครับ สั่วสิมีเวลาเฮ็ดคลิปหรือว่าตัดต่อคลิปนะครับผม ตอนนี้หมูกำลังดีขึ้น เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากหมูผมเป็น Prrs นะครับผม เป็น Prrs แล้วก็ติดอีโคไลด้วยนะครับผม ท้องเสียอย่างหนักเลยนะครับ ได้ลงซิงลงหยังนะครับผม ได้งดอาหาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนลงซิงนะครับ ตอนนี้คืออาการดีขึ้นนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมูผมเพิ่งมาได้เดือนเดียวนะครับ เสียหายไปแล้ว สี่สิบเกือบห้าสิบนะครับผม สี่สิบห้าสิบโตนะครับ ประมาณนี้นะครับ คติเฉลี่ยก็ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาได้เดือนเดียวเองนะครับ เจออากาศร้อน ฮีทร้อนมากนะครับผม สามสิบแปด องศานะครับ แล้วก็ฝนตก อากาศลงฮวบฮาบนะครับผม เหลืออยู่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ อุณหภูมิ ความชื้นก็สูงทุกวันนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าฝนเป็นช่วงหมูลงก็คือพายุฤดูร้อนเข้านะครับ หนักเลยนะครับ ทางฟาร์มก็ได้ระบายความชื้นออกนะครับ ออกทุกครั้งนะครับที่ความชื้นขึ้นมากกว่า เจ็ดสิบห้าแปดสิบ นะครับ เพื่อให้หมูมันคงสภาพอยู่ได้นะครับ แต่ว่าสภาพอากาศข้างนอกนะครับ ความชื้นก็คือ
มีคอก
อยู่ที่ เก้าสิบเก้าสิบห้า
ยอมรบ
เก้า เก้าสิบเก้า อยู่แล้วนะครับ ฝนตก
ที่มีปัญหา
อากาศแดดมกเทานะครับ อึมครึมนะครับ บ่ไปบ่มานะครับ ลมก็บ่ลงนะครับ
สามคอก
เฮ็ดยากคักคือหยังนี่ครับผมสำหรับคนที่บอกว่าคือบ่หลีกเลี่ยงลงหมูชุดนี้ ขยับเข้ามาหรือว่าขยับออกไปนะครับคือทางบริษัทเขาคือ
ตอนนี้คอกสิบหก ป่วยรักษาหาย
มีหมูตอนใดเขาก็เอาให้ลงตอนนั้นครับ ตาม
คอกสิบเจ็ด
เวลาของคิวนะครับ ตามคิวของ
ป่วยรักษาหาย
ลูกหมูมาลงนะครับ พอดีของผมอะทุกช่วงเลย บ่เจอฝนปลายฝนต้นหนาวก็เจอพายุฤดูร้อน
ตอนนี้ รอยาจากหมอ
มีสองครั้งแล้วครับที่เจอแล้วก็รุนแรงมากนะครับ
คอกสิบแปด
ซึ่งสุขภาพลูกหมูที่มามันก็
ท้องเสียขนฟู
บ่ได้แข็งแรงเข้าถึงประมาณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คอกสิบเก้าท้องเสียขนฟู
มันก็เลยอาการหนักนะครับ
หมูที่ยังไม่กินสามศูนย์หนึ่งฉี่อย่างเดียวบ่เป็นก้อน คอกยี่สิบ
ครับรอบหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่นะครับว่า
หมูป่วย อาการดีขึ้น ย้ายมาจาก
หมูผมสิเหลือจักเปอร์เซ็นต์นะครับว่า
คอกยี่สิบเอ็ดเมื่อวาน
อาการเป็นจั่งใดนะครับ ฮอดรักษาฮอดจั่งใดแบบใดแล้วนะครับ
สุดหนักสองตัว แต่ก็ลุกไปกินอาหาร
รับชมคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
คอกยี่สิบเอ็ด